มะเขือพวงนะคะ ได้กิ่งมาจากอเมริกา อันนี้เป็นมะเขือพวงไร้หนามอะค่ะ เห็นไหมคะ ลูกก็ดกมาก มะเขือพวงนี่มีประโยชน์นะคะ กินแก้ปวดหลัง มีธาตุเหล็ก นี่ค่ะ เวลาเขาออก ลูกออกดอกทีดกมากเป็นช่อๆ เขาไม่มีหนามเลยนะคะ เขาเรียกมะเขือพวงพันไร้หนามค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาขึ้นเองอะค่ะ เม็ดร่วงเขาก็ขึ้น หักกิ่งชำก็ได้นะคะ แต่ถ้าเผื่อเม็ดเนี่ยมันจะมีรากแก้วแล้วมันจะทนค่ะ เห็นไหมคะ เม็ดมันจะมีรากแก้ว แล้วมันจะทน ถ้าเผื่อเราเอากิ่งไปชำเนี่ยมันไม่ทนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ